แมว
น่าจะได้ feel โต๊ดเหมือนพ่อคนหนึ่งอ่ะ
ไม่เลย
คอยแซวแม่
ก็ที่เป็นเพราะอย่างนี้ไงถึงเป็นอย่างนี้ไง
อันนี้คือเราเลี้ยวเข้ามาในไหนอะทำไมมาเข้าห้องน้ำเขาได้
ที่มัน
ไม่ค่อยมีใครขัดแม่อ๋อมีพีทอยู่คนหนึ่ง
อ่ะหลบหลบดูนะ
นะ
นะโผล่หน้ามาดู
มองกล้องหน่อยครับ
Continue for 6 kilometers.
วัดเนิน
หมดทาง
ไม้หอม
อีก
คอนเทนต์ทางหลวง
10 กิโลถึงแล้ว10อีก 10 กิโลซิก
เร็วจัง
ทางหลวง
เร็วจัง
ถึงด่านนะถึงด่าน
ไปเขาใหญ่กัน
อะไรว่าดี ผมก็ว่าดีซื้อมาใช้เลยเนี่ย
ถึงด่านแล้ว
มาสายตา
ออกไปก่อน ก่อน
นี่วัด
หนึ่งสองสามหกคนไก่หนึ่งตัว
เราอย่าพูดถึงเหยี่ยวนะเดี๋ยวเขาไม่ให้เข้า
เห็นไหมคนละ
โอเค
100ไหมคะ
เท่าไหร่
you have arrived
100ไหมคะ
มองไม่เห็น ค่ารถเท่าไหร่อ่ะ
มีค่ารถด้วยใช่ไหม
มองไม่เห็นเลยเลยโค้ดดูดิ
นักท่องเที่ยวขึ้น
สายตาโคตรยาว
ผู้ใหญ่40 บาท
เนี่ย
นักท่องเที่ยวชาวไทย
รถจากรถยนต์4 ล้อ30 บาทเป็นเท่าไหร่
เนี่ย 70
6 6 4 24 240บวก30 270
ให้ไป300เลยบอกพี่ มีนกข้างหลังตัวหนึ่งแอบบอกไปไม่ต้องบอก
ไปบอกทำไมแล้วไม่ต้องบอก
ไป300ไป ทิปไป
เฮ้ยเขาไม่เอาหรอก
เขาตามหน้าที่เขาเดียทอนมาก็รับมา
โอ้ถ้าเป็นต่างชาติ400เลยว่ะ
ไม่ใช่ร้านอาหาร
เออถ้าเป็นต่างชาติอ่ะ แม่งเก็บแบบโหดอ่ะ
ต่างชาติมีสองคน
ต่างชาติเท่าไหร่คะสี่
อ้าวเฮ้ยต่างชาติมีสองคนนี่หว่าเฮ้ย
เออว่ะจริงด้วย
เฮ้ย มึงร้องเพลงชาติไทยได้เปล่า
ร้องได้พี่
ไอ้วานร้องเพลงชาติไทยได้เปล่า
พูดไทยชัดขนาดนี้
เด็ก20นักท่องเที่ยว400เด็ก200เหมือนผู้หญิงแต่ไว้ทรงผม
270
ผู้ชาย
ขอบคุณครับ โหมีปั่นจักรยานด้วยเหรอเจ๋งว่ะ
ไหนข้างหน้าเธอเหรอ ข้างหลัง
ไม่มีป้ายบอก
อ๋อ
เราไปปล่อยที่น้ำตกเหวนรกไหม10 กิโล
ก็เดินเข้าไปไม่ใช่เหรอ เราต้องเดินเข้าไปดิเราไม่ได้แบบจอดแล้วลงแล้วถึงเลยอะ
แล้วก็หาที่นั่นแหละเพราะว่าตอนนี้มันจอดไม่ได้เลยไง
ใช่ เข้าไปลึกหน่อย
โอ้โห
ใช่เข้าไปลึกๆหน่อย ไม่ไกลขนาดนี้
จักรยานเนี่ยต้องดีๆเลยนะไม่แบบ
เสือหมอบอ่ะ
อ่า ถ้าจักรยานธรรมดานี่ไม่น่า <laughs> ได้
ถ้าเจอช้างนี่ฮาเลยนะเว้ยเนี่ย
เจอแล้วของเวลาเนี้ย
ขอให้เจอโชคดี
มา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 
ไม่เจอมากกว่า
เราจะเจอช้างแล้วเปล่านะมาลุ้นกัน
ลิงก็แน่นอน
เขาไงเขาไง
ก็ปล่อยที่โล่งๆหน่อยอะ
ปล่อยที่มันดูร่มรื่นร่มรื่น
ป่า อันนี้ก็ป่า เราจะ
ไม่ใช่ปล่อยไปนะอีก5 วันมาถึงชมนาอีกนะ
ว่า น่าจะเก่งเกินไปแล้วทั้งนั้นนะ
ถ้าเป็นนกพิราบไม่แน่นะ
พี่รักทางจะต้องฝึกไม่ใช่หรอ แต่ถ้านอกเส้นทางก็มาไม่เป็นว่า
อ่ะ เล่าให้ฟังพ่อเลี้ยงนกพิราบสมัยก่อน เลี้ยงกับอาทิตย์ เลี้ยงอย่างนี้เลยปล่อยอย่างเงี้ย แล้วก็เอานกพิราบไปเชียงใหม่ สองตัวสามตัวอะไรเงี้ยไปเชียงใหม่ที่บ้านที่เชียงใหม่อ่ะแล้วก็ปล่อย พ่อบอกอาทิตย์หนึ่งอะถึง แต่มาแบบสะบักสะบอมเลยนะ ปล่อยไปหลายตัวแต่กลับมาตัวหนึ่ง สะบักสะบอมเลยคือแบบ มันคงผ่านอะไรมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยพ่อบอก
รอดได้เหรอ
ธรรมชาติเขาอาจจะมี
แต่เก่งนะ
มันอาจจะโดนนกเหยี่ยวนกอะไรก็เอาไปกิน
พลิกทางไงเขาเก่งอ่ะ ที่ว่าเขาเก่ง
ถือว่าเขาไปอะไรนะให้เป็น spy อะ
เออ
ปล่อย
ส่งจดหมายสมัยสงครามโลก
ป้าก็จะเอามาทำไอ้นี่ใช่ไหม
ปลาเก๋าเต้ยขายออกยังวะ มีสาระเก๋าเต้ยนะ ยังลดราคาแล้วนะเว้ย
ตอนนี้สิ่งสำคัญสุดไม่ใช่น้ำตอนนี้หิวข้าวแล้วก็
นี่ไงซ้ายมือนี่ไงอาหารเนี่ย
W ฉี่
ถึงแล้วจ้า
W ฉี่
ไหนอาหารไม่เห็น
ใช่ป่าวะ
ไม่มีอะไรกินแล้วแน่เลย
นี่มันมีขายมากกว่านี้เปล่าวะ
ใช่น่าเบื่อ
อ้วกเปล่าอ้วกเปล่า
บอก มึงอยากให้มาก็
ว่าอ้วกเปล่า
บ่นอย่างเงี้ย
โอ้ยอย่าบ่น ถ้าบ่นเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านแม่
ไม่ต้องกลับ ไป
เฮ้ยเล่นนี้แหละ
คิดว่าต้องมีร้านคิดไอเดียขึ้นมาว่ามีเก้าอี้ให้ลูกค้านั่งแล้วกินตรงกลาง
เป็นแคร่อย่างเงี้ยเหรอ
เป็นกลางกินกลางอันนี้เลยน้ำตกคิดว่าต้องมีอ่ะ
ไหนวะเขาบอกตรงไหนวะลินข้างหน้านี้เลยไหนวะ โอ้
กินน้ำไหมเนี่ย
อยากกิน
กินป่ะ เอาน้ำใส่
อันนี้มัน นี่มันเนื้อเสือร้องไห้ติดมันด้วยเหรอดีว่ะ พี่ขอเอาไปย่างกินด้วย
เอาเปิดกรงไว้
ไม่เอาเนื้อเค็มชมนามาวะ
มาปล่อย
กินเอง
นกนะ เหยี่ยว
พี่วันระวังมือ
เอาหัวออกก่อนได้ไหมมา
จริงๆแล้วปล่อยเขาแล้วเขาจะออกเองป่ะ
อิ่มแล้ว
จะไปแล้ว
เมารถ
อิ่มแล้วมั้งใช่ไหม
เมารถ
ครับ กินน้ำไหม
กินน้ำเปล่า
ไม่รู้ เสิร์ฟขนาดนี้เลยเหรอ อิ่มแล้วแน่ใจนะ
ไม่ต้องห่วงอ่ะแถวนี้น้ำตก ไม่ต้องน้ำไม่ต้องห่วงเลย
อิ่มแล้วแน่ใจนะ
ใช่อยู่กับน้ำไม่ต้องกลัวเขาจะสัญชาตญาณเขาได้
แป๊บนึงเธอขอเวลาแป๊บนึงเพราะว่านางอยู่แต่ในกรงมา พักนึงแล้วอะ เกาะมะออกมะออกไงว่าคราวนี้เล็กก็เกินรู้ แต่พี่วันออกมาแล้วรอบนึงป่ะ
ครับ ผมก็ตัดสายมา
เนี่ยเปิดกรงแล้วก็เผื่อเขาบินออกไปเองเลย
เปิดไงนะ
เฮ้ย คนจริงคนจริง
เออ แม่ลูกผมมาหน่อยดิแม่
เดี๋ยวก่อนใจเย็นนะ
ไปดีนะ
เออโชคดีนะ
ความสุขเนี่ยวัน
โชคดีโชคดีไป ไปหากินไปอยู่หากินดีๆไป
เดี๋ยวเอาอาหารวางแถวนี้
ปล่อยให้มันบินแล้ว ปล่อยให้มันบินแล้ว
ไม่น่าจะบิน
หืม มันให้บินนะ
ลองโยนให้
ไปใส่แล้ว
บินครับ
อยู่ไหนแล้ว
อืม
ไหนไม่บิน
อืม ฉลามไม่ไป เดี๋ยวมันก็มาหาคน
ทำไมไม่ไปอ่ะ
ไม่ติดอ่ะ
เสร็จภารกิจแล้ว ปล่อยนก